I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just.
เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับก้าน TRC กันอีกเช่นเคยเนาะก็เราจะชื่อช่องจาก Terry Crosz เนาะผมก็แบบมันจดจำยากใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็นข้างหน้าผมจะเอาชื่อผมใส่นะแต่ TRC ก็ยังเป็น Terry Crosz เหมือนเดิมเนาะก็จะประมาณนี้แหละแต่ไม่รู้ผมจะเปลี่ยนไหมนะครับผมนะแต่จะเอาแบบนี้แล้วกันก้าน TRC แล้วกันเนาะผมชื่อก้านนะก็เอาแบบนี้แหละให้คนรู้จักบ้างเนาะ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องไอ้โนวาคันนี้เนาะคือผลโหวตออกมาแล้วคือให้ทำ เก็บสีโครงแล้วก็สีแผงคอนะครับผมนะสำหรับคันนี้เนาะ ก็งบก็ประมาณน่าจะไม่เกินพันนะครับสำหรับทำ โครงของคันนี้เนาะก็เราจะพ่นเองนะครับผมนะ นี่ครับพวกโครงอะไรมันก็เก่าแล้วเนาะนี่ครับผมเป็นสีแบบสนิมแล้วนะครับผมถ้าดูใกล้ๆนะสีเครื่องก็ไม่ค่อยอภิรมเท่าไหร่นะครับผมนะออกแนวทุเรศนะครับผม นี่ครับผมไปพ่นโดนท่อพ่นอะไรนะครับโคตรอุบาทเลย <laughs> เนาะนี่ครับผมสีโอ้ยสีเครื่องไม่ได้ครับผม นะ นี่ครับแผงคอ สีแผงคอก็เริ่มกังแล้วครับผมนะทุเรศละลอกไปหมดแล้วนะครับผมนะ ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่หลายอย่างอยู่หรอก ปั๊มนี้เพิ่งเปลี่ยนครับบากไป ยายผมทำล้มนะแต่นี่ก็ไม่เป็นไรครับมันปั๊มปลอมเนาะไม่เป็นไร ก็สีโชคสีอะไรก็ เริ่มไปแล้วนะผม นะพวกสีโชคสีแผงคอนะครับผมนะไอ้นี่แต่ไม่เปลี่ยนหรอกผมว่าจะเอาไปเอาน้ำยาซื้อน้ำยาลอกสีมาซื้อน้ำยาลอกสีมาแล้วก็เอามา ลอกนะครับผมแล้วก็พ่นใหม่เลย น่าจะเป็นสี ไม่งั้นก็เอาสีพวกสีเงินไม่งั้นก็สีดำเหมือนเดิมนะครับผมนะไอ้พวกนี้เนาะ เดี๋ยวครับผม ไอ้ฝั่งนี้ก็ลอกๆเหมือนกันนะครับผมนะโชคก็ด่างๆแล้วเนาะ นี่ครับสีเครื่องมันเป็นสีแบบ ทำเองนะครับผมไม่ได้ลอกสีไม่ได้ขัดเนาะมันเลยออกมาสภาพแบบกะโหลกหมาเน่าๆแบบนี้นะครับผม นะสีโครงก็ ตั้งแต่แรกนะครับผมไม่เคยพ่นเลย คันนี้เนาะ พวกสีโครงสีอะไร นะสำหรับผลโหวตออกมาก็โนวาชนะอันนี้ KR นะครับผมนะสำหรับที่จะได้ทำเนาะ KR ก็ ยังเป็นล้อ17 17นะครับผมนะคันนั้นก็เอาไว้แบบนั้นก่อนนะสำหรับคันนี้ผลโหวตชนะก็เอาคันนี้ก่อนสีเครื่องก็น่าจะ ลองถอดทำเองเนาะไม่ทำร้านหรอกคันนี้นะเพราะว่าเป็นรถยำอยู่แล้ว <laughs> รถเอาไว้ทำเล่นนะ เนาะเอาไว้เป็นตัวอย่างให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูเนาะว่าแบบทำยังไงแล้วมันเป็นไงนะครับผมแต่ไอ้ EP หน้าก็เอาเกียร์โยงออกนะครับผมได้สั่งไอ้ตัว ไอ้ที่เหยียบพักเท้าหน้าเดิมมาแล้วนะครับผมนะแต่คันเกียร์น่าจะใช้ตัวนี้ไปก่อนเนาะ นี่ครับใช้ไอ้ตัวขาเดียวไปก่อนแต่มันก็เป็นของเดิมเลยแต่ผมไปตัดมาไงนะเสียของหมด เอาตั้งแต่ใส่ไอ้นี่มาโคตรเสียของเลยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะถอดออกครับผมเปลี่ยนแกน arm ใหม่ นะ เผลอๆนะถ้าเปลี่ยนไปด้วยนะมีงบหน่อยแล้วผมจะเปลี่ยน arm เลยนะคันนี้นะแล้วพวกน็อตอะไรพวกนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะมันไม่เหมือนกันเนาะมันหล่นหายอะไรบ้างเนาะก็เริ่มเน่าละสำหรับคันนี้นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้แหละเราน่าจะเก็บสีแผงคอสีโครงใหม่นะครับผมนะ เผลอๆเอาง่ายๆนะจะทำเหมือนปั้นใหม่เลยแหละเนาะ อันนี้มันก็ปั้นไปแล้วรอบนึงนะปั้นใหม่รอบที่2แล้วเพราะว่ามันนานมากเนาะสำหรับคันนี้เนาะพวกสีโครงสีอะไรมันไม่ได้เก็บเนาะมันมาเริ่มแต่งเลยนะครับผม นะพวกเฟรมเหรอถ้าพูดถึงเฟรม ไหนๆเดี๋ยวเราพาไปดูกันเฟรมเนี่ย เริ่มเน่าแล้วนี่ครับ แตกครับผมเป็นรอยยาวเลย เนาะ ไอ้พวกเจาะอันนี้ก็เจาะเกินเจาะอะไรนะครับผมนะเอาง่ายๆเหมือนเฟรมนะก็จะได้เปลี่ยนใหม่แหละแต่ผมคิดว่านะน่าจะเอาเฟรมสีเดิมนะครับผมนะเพราะว่ามันใส่ล้อแดงมาแล้วเนาะล้อแดงก็น่าจะแบบ มันก็เข้ากับสีนี้สุดแล้วนะสำหรับโนวาที่ผมเห็นมาเนาะโนวา RS ตัวหนังสือสีแดงใช่ไหมไอ้นี่ก็แดงครับนี่ แดงไฟท้ายแดงเอาไปใส่ล้อแดงอีกเข้าเลย นะสำหรับตัวนี้นะแนะนำใส่ล้อแดงเข้ามากเนาะพวกสีอะไรที่มันแบบทุเรศนะครับผมนะแล้วก็จะเก็บออกให้หมดเลยก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็เราก็จะมาพูดกันประมาณนี้แหละก็อันนี้เป็นคลิปที่จะบอกว่าเราจะทำอะไรบ้างนะก็ขอจบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตลอดเนาะสำหรับคันนี้นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม